จระเข้ก็มาเหมือนในหนังเปียบเลยอะ มา ค่ะมึงขาว่าแต่ว่าวันนี้เรามาบ้านใหม่กันทำไมเหรอคะ
เอ้า ก็บ้านใหม่ตรงเนี้ยสตูดิโอเสร็จแล้วอ่ะเราก็มาใช้บรรยากาศเนี่ยมานั่งเล่นกันไปเร็วไปเร็ว
ค่ะ
บรรยากาศใช้บรรยากาศ พิมพ์มาลูก
เอ้า ฮะ เคมูลคะ แคมูลคะ แคมูลคะ
อะไรลูก
แคมูลทำอะไรคะเนี่ย
เอ้าก็ดูซีรีส์นี่กำลังมันเลยเนี่ยกำลังต้องต่อตอนต่อไปเนี่ยอุ้ยตายแล้วเอาสายพันธุ์กันอีก
ดูซีรีส์มาบ้านใหม่เราไปวิ่งเล่นไปเดินเล่นกันเถอะค่ะจะดูซีรีส์ทำไมคะ
ไปวิ่งเล่นไม่ได้ลูก
ทำไมคะ
ไม่ได้นี่แม่ต้องดูซีรีส์ให้เสร็จก่อนนะ
ทำไมล่ะคะถ้าดูซีรีส์ดูอยู่บ้านก็ได้นี่คะมาบ้านใหม่ทั้งทีมานั่งดูซีรีส์
เอ้า เอาเปลี่ยนบรรยากาศไงดูซีรีส์ที่บ้านใหม่โอ้ยน้องพิมพ์นี่
งั้นหนูขึ้นไปหาขนมกินก่อนนะคะ
พูดอะไรแม่ไม่ได้ยินเลย
งั้นหนูขึ้นไปหาขนมกินก่อนนะคะ
ได้ยินแล้ว อ่าเชิญค่ะเชิญ
โอ้ย จะกินขนมก็เบื่อแล้วอ่ะมีแต่อะไรเดิมๆไปหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า ไปสำรวจชั้นอื่นของบ้านดีกว่า แคมูลขาหนูขอไปสำรวจชั้นอื่น
เดี๋ยว พูดอะไรนะ
แคมูลขาหนูขอไปสำรวจชั้นอื่นของบ้านได้ไหมคะ
อ๋อเออก็ได้นะแต่อย่าโซนนะแล้วก็อย่าไปที่ชั้นสามชั้นสามเนี่ยต้องระวังมากเลยเพราะว่าเขากำลังก่อสร้างอยู่เออมันอันตรายมันเป็นไซต์ก่อสร้างอยู่
มันอันตรายเหรอคะ ได้โอเคค่ะงั้นหนูไปเลยนะคะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ดูซีรีส์ให้สนุกนะคะ
เกือบจบละ
จ้า เดี๋ยว อุ๊ยมาถึงชั้นสามแล้วแคมูลบอกว่าห้ามขึ้นมาชั้นสามมันอันตรายนี่ยิ่งห้ามแบบนี้ก็เป็นการท้าทายกันสิอย่างนี้เราก็ต้องขึ้นมาสิเอ๊ะอีกอย่างเราโตแล้วนะเราก็ดูแลตัวเองได้ไม่ใช่เด็กน้อยซุ่มซ่ามแล้วนะ นี่ไงสระว่ายน้ำของเราโอ้โหแต่เสียดายนะยังไม่เสร็จถ้าเสร็จเมื่อไหร่นะเราจะได้กระโดดลงไปเล่นในน้ำเลย หุยส่วนฝั่งเนี้ยจะเป็นต้นไม้ใหญ่ หูจะต้องสูงขนาดไหนเนี่ย หูสูงมากเลยนะเนี่ยโอ้โอ้ โอ้ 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 ย โอ้เจ็บไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหมีแผลถลอกเต็มตัวเลย โอ้ย โอ้โหยนี่เราตกลงมาอยู่ในสระว่ายน้ำจริงเหรอเนี่ย โหแต่พอมาอยู่ในนี้จริงๆแล้ว หุยมันก็ลึกมากเหมือนกันนะเนี่ย เราจะมัวนั่งทำอะไรอยู่แล้วลุกดีกว่าโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บโอ๊ย กลับขึ้นข้างบนดีกว่าจึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยตรงนี้สูงเกินไปอ่ะเลยหัวเราไปอีก ไม่ได้เฮ้ยฝั่งนู้นดีกว่าเตี้ยลงมาหน่อย นี่ โอ๊ย ฝั่งนี้ก็ไม่ได้อ่ะ ฝั่งเนี้ยเตี้ยหน่อยน่าจะได้แหละ อุ๊ย อุ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย นี่เรา ขึ้นไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย อย่าบอกนะว่า เราติดอยู่ในสระว่ายน้ำนะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แม่จ๋าแม่ มันน่ากลัวแบบนี้นี่เองมิน่าล่ะแม่ถึงได้เตือนว่าห้ามขึ้นมา โอ๊ยแม่หนูขอโทษหนูผิดไปแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ๊ย เด็กหญิงพิมพ์ง่ายนิดเดียวก็แค่โทรเรียกแม่มาสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นไง เราทำโทรศัพท์ตกไว้อยู่ตรงนั้นนี่ นี่ไงโทรศัพท์เราอยู่นี่ สงสัยเราน่าจะทำกระเด็นตกตอนที่เราเผลอตกลงมาในนี้แน่ๆเลยอะโอ้ยแต่ ดูสิแขนก็สั้นแค่นี้เราจะหยิบถึงได้ยังไงอะ เฮ้ยอันเนี้ยต้องเอาไปเขี่ยโทรศัพท์ได้แน่ๆเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หนักเกินไป ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยดูซีรีส์จบไปสองตอนแล้วพริมก็ยังไม่มาอีกหายไปเล่นที่ไหนนะโทรตามดีกว่า หืม ทำไมไม่รับสายเนี่ยติดแล้วนี่นา
โทรศัพท์เฮ้ยที่เฮ้ยแม่เราโทรมานี่นะแม่ แม่เฮ้ยทำยังไงดีอะเฮ้ย เฮ้ยเคลียร์ได้ไหมโอ๊ยไม่ได้แม่โอ๊ย
เอ๊ะ อืม ไม่รับสายอะว่าแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำดีกว่าเดี๋ยวมา
อย่าบอกนะว่า เราจะต้องติดอยู่ในสระนี้เหมือนในหนังเลยอะ ทำยังไงดี เราต้องหาตัวช่วยที่จะทำให้เรารอดไปจากที่นี่ได้ เราต้องหาตัวช่วย นั่นไง ว่าแล้วเชียวมันจะต้องมีตัวช่วย เชือกวิเศษที่ช่างทิ้งไว้ให้เรา อืมอืมอืมเชือกมัดกับอะไรเนี่ย อืม ฮะ เฮ้ย อย่าอย่าอย่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่า อ้าว เชือกไม่ได้มัดกับอะไรเลยนี่โอ้ย ช่างจะแกล้งเราทำไมเนี่ย โอ้ยเอ๊ะ เด็กหญิงพิมพ์ในเมื่อช่างไม่มัดเราก็มัดเองซะเลยสิ มามัดเองเลย ฮ่าฮ่า มาเลยมาเลยมาโคมไฟโคมไฟโคมไฟ โอ้ยโอ้ยโดนหน้าเลย ต้องทำเหมือนในหนัง โคมไฟ ทำไมมันไม่เห็นง่ายเลยล่ะ โคมไฟไม่ work สูงเกินไป เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
แทนแทนแทน
นี่แหละไม้ที่ช่างน่าจะยึดเอาไว้น่าจะแข็งแรงโยนไปเลย ไปสิ ไปสิเธอไป คราวนี้ต้องได้แล้ว เออ เฮ้ย เหมือนจะมั่นคง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันอะไรเนี่ย หืม เฮ้ยทำไมมันเริ่มโยกเยก เฮ้ย เฮ้ย ไม้กวาดโอ้ย โดนหลอกอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยไม้กวาดจะให้เรากวาดสระว่ายน้ำนี้หรือไงอ่ะ เฮ้ยเด็กจิ๋วนี่มันฉลาดจริงๆเลยก็เขี่ยโทรศัพท์มาเลยสิคะ โอ้ย กินช็อกโกแลต มาแล้ว โอ้ยโทรศัพท์เลอะหมดเลยอะ โทรหาแม่โทรหาแม่ แม่รับหน่อยนะ แม่รับสิ โทรมาอีกรอบสิ แม่รับเถิด เฮ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่รับโทรศัพท์เนี่ยลองโทรอีกทีดีกว่าถ้า missed call ไปหลายๆทีเขาอาจจะโทรกลับมาไง เอ๊ะเดี๋ยว เอ้า เอ้า แบตหมด ทำไมมันโชคร้ายขนาดนี้เนี่ยโทรศัพท์มือแบตหมดอะไรตอนนี้คะเนี่ย โอ้ย
อ้าว พิมพ์โทรกลับมาแล้วนี่นะอ่าอ่าอ่าโทรไปสิ อยู่ไหนเนี่ย อ้าวปิดเครื่องซะแล้วทำไมไม่มีสัญญาณน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะไปไหนของเขานะไปตามหาดีกว่า ว่าไปเล่นที่ไหนเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย เราจะทำยังไงดีเนี่ยตอนนี้ก็มีแค่ ไม้กวาดเชือกโทรศัพท์โทรศัพท์ไม้กวาดเชือกเชือกโทรศัพท์ไม้กวาดโอ๊ย จะทำยังไงดีเนี่ยถึงจะออกไปจากสระนี้ได้อะ เฮ้ยไม่น่าเลย
โอ๊ยหาทั่วบ้านแล้วไม่อยู่อย่าบอกนะว่าขึ้นมาเล่นชั้นสามบอกให้ขึ้นมาขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยอ้าวลูกค้าโทรมาอุ้ยตายแล้ว นี่เวลาประชุมออนไลน์พอดีเลยนี่เดี๋ยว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 ใส่หูฟังก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยินเออเออกดกดรับกดรับเข้าแล้วค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะอ่าค่ะเริ่มประชุมได้เลยค่ะ ค่ะ โอ้ได้ค่ะทำ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครอะนั่นนั่นใครอะ
ใช่ค่ะโอ้ยได้ค่ะอยากได้แบบไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ
แคมูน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  แคมูน
ได้ค่ะอ๋อมีเพลงประกอบเปิดเลยค่ะเดี๋ยวขอฟังหน่อยโอ้เพลงประกอบโอ้ยดนตรีดังมากเลยโอ้ยดนตรีเพลงประกอบทำไมมันดังแบบนี้ อยู่ไหนเนี่ยว่าแต่น้องพิมอยู่ไหนเนี่ย อ๋อโอเคค่ะ
แคมูนแคมูน แกล้งหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ได้ยินแคมูนว้าว
ได้ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ส่งอีเมลมาได้เลยค่ะค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย อะไรจังหวะมันจะสวยเลยขนาดนี่แม่ แม่แม่จ๋าอย่าเพิ่งไปแม่แม่ มาล้มอะไรตอนนี้เนี่ย
อ๋ออ๋อยังไม่อ๋อยังไม่จบเหรอคะจะเล่าเรื่องอะไรต่ออ๋อจะ brief ต่อได้ค่ะได้ค่ะอ่ะพูดไปเลยค่ะ
โอ๊ย เดี๋ยวนะโอ๊ย ทำไมในนี้ มันถึงได้น่ากลัวขนาดนี้ล่ะเนี่ยอย่าบอกนะ ว่าเราจะต้องอยู่ที่นี้ไปจนตายเลยอะ จระเข้ก็มาเหมือนในหนังเตียบเลยอะ อย่าอย่าทำอะไรฉันเลยไป ไป อ้า โอ้ยคิดมากนะหนังหนึ่งอะไรกันเราโอ้ยก็สระว่ายน้ำเรา มันมีบันไดขึ้นนี่หนาตรงนี้ก็เตี้ยแค่นี้เอง คิดมากจระเข้อะไรเรา ไปดีกว่า ไปกันแล้วนะ